โอ้ยผ้าแพรบ้านก็จะแม่นจะเลยเอ็ดไปขายแต่เลือ ทำไปเห็นหุ่งเห็นหนเอ็ดแล้วก็จะไปขายแต่เรือแห้งเล้งหลานกำพร้าอยู่สองคน ดูนะขายกับขายหญ้าขายซา
โอ้ย ยาย เจ้าก็จักจมเฮ็ดหยัง หาเงินมาซื้อลิปสติกให้ข่อยนี่ข่อยได้ลิปสติก
มึงจะซื้อไปเปิดลิปสติกมึงดูนะกล่องอยู่นะไล่ก็รอดกูเอ็ดหูอยู่นี่ มึงจะซื้อไปเผือ เรียกการงานสร้างกับพี่เอ็ด แต่งแต่ตัว แต่งไปเผือ
โอ้ยข่อยก็ต้องแต่งตัว ไอ้พงสิมาหับ
ห้าไปเผือเจ้าของสมเขาจะบอก หูกับไม่เอ็ด พากับมิทอ
ยายเป็นเพลอเดียวหายเพลอเดียว
ไอ้นั่นละอีนี่มันมีเอ็ดเวการเผือแต่งแต่โตจะมันแต่งไปเผือมีเอ็ดเวเผือ
อย่าหายเดียวผ้ามันละมีงาม
ไม่งามก็เยอะเผือเอ็ดกันแล้วก็จะไปขายตะเลอขายเนี้ยขายซา
เดี๋ยวเอาผ้าไปตะเฮอเด้อ
เออนี่ไปเอาไปตาเสียไว้ไว้ทั้งผู้เด้อ ฟืมเอ้ยเอ็ดอันตาผ้าแล้วนะเอ็ดจะเอาใหม่ไปยอมเสร็จรู้
ครับยาย
อืม
พ่อระบอยายงามระบอซ้ำนี่นะ
เอองามแล้วล่ะรู้จำนาเอาไปล้างได้
ยายข่อยไปกันเด้อไอ้พงมาแล้ว
เอาไปอีแล้วบ่มอนโพดเนาะมอนเอ้ยจะแม่นเนาะ มีเอ็ดเวเอ็ดการเผื่อเนาะจะแม่นไปเนาะ เอ็ดแล้วแล้วก็ตาแล้วแล้วก็ไปหาอาบน้ำอาบในเสฟืม ฟืมเอ้ยไปอาบน้ำเสร็จลูกไป
เอาคุณยายสวัสดีครับเฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่เนาะกินข้าวเที่ยงแล้วบ่ คุณยายทองเป็นจังไดน้อสำบายดีอยู่บ่
สบายดีอยู่ก็ตำหูอยู่คือเก่านั่นละ
เต้
เอสเลอ
เป็นจังไดได้ขายอยู่บ่ผ้าแพรเฮาซุมื้อ
ได้ขายเลยเลยอยู่หาขายหญ้าขายซาเนาะคู่มือนี่
เต้เอาผ้านั้นมีหลายผืนอยู่บ่ซุมื้อนี่
อืม ก็พอมีอยู่เด้
แต่ว่าหั้นบ่ได้ขายว่าติ
อืมมันขายยาก
บ่เป็นหยังพอดีเลย พัฒนากรนี่สิมีแนวมาแนะนำเด้อ
บ่มีพี่เหลือแน่เว้าสู่ฟังแน่
นี่เด้ร้านค้าออนไลน์ร้านค้า Oh-K Shop OTOP ฮักกาฬสินธุ์
บ่ยายเอสเลอจะละเอ็ดเป็นโอโอเอเอแนวนี้
บ่ยากใจเป็นนี่เด้ Oh-K Shop OTOP ฮักกาฬสินธุ์มีอยู่บ่โทรศัพท์นั่น
บ่ มีอยู่โทรศัพท์ให้เอ็ดไม่เป็นถ้าพี่เฮอรู้เฮอหลานเอเธอเบิ่งล่ะ
ติ ผู้ใดล่ะบัดนี้ร้านน่ะ
บ่ฟื้มละบ่
อยู่ไสล่ะ
ปูมันอยู่เนอผมมันอาบน้ำเฮากันแล้วหัน
ติบ่โอ้ย
ฟื้มเอ้ยเอจะออกมาเบิ่งอันนี้เฮอยายเนี่ยนี่ยายเอ็ดไม่เป็นนี่
ฟื้มมาติ
อืม
ฟื้ม
บ่เบิ่งแน่โอท็อปโอแท็กพี่เหลือนี่โอเคบ่ติ ฟื้มเอ้ยเอจะออกมาเบิ่งอันนี้เฮอยายเนี่ยนี่เพิ่นมาเว้าเรื่องพี่เหลือนี่ โอเคโอค่าพี่เหลือนี่ยายเอ็ดไม่เปลี่ยนได้นี่
ปาดฟื้มคือเป็นตาใหญ่แท้
เดี๋ยวโทรยายเดี๋ยวเปลี่ยนชุดเดี๋ยวอ้อไปหา
น้องฟื้มครับ อันนี้เด้อร้านค้าออนไลน์ Oh-K Shop OTOP ฮักกาฬสินธุ์
ครับ
เข้ามาหม้องนี้เด้อแล้วก็มี อ่าช่องหม้องให้เขามาคลิกหม้องนี้ก็เลือกโปรแกรมนี้เด้อนี่ช่อง
โอ้ ว้าวพ่อจอกาฬสินธุ์ส่งหยังมาให้เบิ่งน้อเนี่ย อ้าวมันเป็น Oh-K Shop สั่งซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ OTOP กาฬสินธุ์ตัวเนี่ยเอาลองเบิ่งด้วยเนี่ย อืมมันมีหลายสินค้าหลายตัวเนี่ยของกาฬสินธุ์เนี่ย โอ้ผ้าไหมแพรวาก็มีสั่งซื้อกลับไปคนอยู่บ้านก่อนนะ มันสิเร็ววะล่ะฮึลองลองสั่งเบิ่งสั่งก่อนนะ โอ้มันสิฮอดง่ายบ่น้อ
เอาเอฟเพอนี่อีนี่มึงมานั่งไห้อยู่เพอนี่ฮะนี่เหรอ มึงไปเพอมากูเบาอยู่ ฮะ
ไอ้พงมันทีมข่อยละยายเพิ่นมีผู้สาวไหม
โน่มันเป็นนั่นแล้วมึงน่ะมันไม่ฟังความกูเจ้าของไม่สมเขา เขาก็ไปมีผู้สาวหมื่นนั่นนั่นละมึงเลสเลอฮะนี่ ฮะ เลสเลอ
ยาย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 นี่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 เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่
พี่เหลืออี
เขาสร้างของห้าน
เนอะ
Oh-K Shop นี่
อุ้ยยังสร้างเบาอะไรรู้ยังสร้างเบาไหล
นี่สร้างตั้งหลายนี่
เออบอกเอสเลอซะ
หลายครับยาย
เออเอสเลอห้ามเขาเอาของมาขายแล้วว่ายายทั้งขายไม่อออยู่ บ่เออเออเอสจังพาน้องเอสเอาเอาที่เศร้าให้ให้นี่มึงนำมาเอสนำไอพี่ไอมาแพ็คของส่ง Oh-K Shop นำไอพี่พี่
Oh-K Shop คือหยังอะยาย
อันนี้แล้วเฮอไอพาเอสนี่ได้ก็มีจักคือกัน
ไปรษณีย์มาแล้วครับ
โอ้ยเอาไปตัดสุดงามนี่ก็ดีแต่เนาะผัวนี่คือเป็นตาหักคือหักเมียแต่เนาะผัวนี่
เอาหมุนไป
ยายยายยายเงินเข้าเลยนะยายนี่
อุ้ยเนี่ยสร้างบ่าวไรเฮาหลายอยู่บ่รู้ อู้เฮาเราได้ขายผ้าหลายเนาะบัดที่นี่เนาะ
ผ่านไปสามเดือนยายทองจากร้านขายของเล็กๆในหมู่บ้านที่เคยขายของแทบไม่ได้ วันนี้กลายเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่มียอดขายหลักแสนบาทต่อเดือน ส่วนน้องใบหม่อนเด็กสาวเกเรในวันนั้นกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์สุดเก๋ มีผู้ติดตามนับแสน เป็นพรีเซนเตอร์ OTOP และกลายเป็นคนดังจังหวัดกาฬสินธุ์ ใบหม่อน พี่เจเอก็ได้ยินข่าวว่าท่านผู้ว่าน่ะสิเชิญใบหม่อนน่ะไปเป็นพรีเซนเตอร์ OTOP อยู่เด้
ค่ะก็ญ้อนพี่จ๊ะเอ๋นี่แหละค่ะ ที่เฮ็ดให้หนูมีมื้อนี้ จั่งใดก็ขอบคุณพี่จ๊ะเอ๋หลายเด้อค่ะ
พี่เจเอดีใจนำเด้อใบหม่อนเด้อสิได้เป็นดาวดวงใหม่ของ OTOP กาฬสินธุ์แล้วเด้อเนาะยายเนาะบัดนี้ยายทองเป็นจังได Oh-K Shop มันโอเคอยู่บ่
โอเคแท้เด้อโอเคแท้เด้อขายดีขายดี
ติผ้าสบายบ่ได้ขายนั่น
ได้ขายเมื่อส่วนผ้าสบายก็ขายดี
ออเดอร์เป็นจังไดออเดอร์
ออเดอร์นะบอกมาโลโลเลยเอสจะมีทันยายน่ะ
ป้าแต่สะอ่อนแท้
แล้วจังหวัด
เฮ็ดจังไดบาดนี้สิบ่ได้หาคนมาตำเพิ่มบ่
ก็หามานั่นแล้วก็หาสมาชิกรอบบ้านเฮานี่ละมาทอซอยเนาะ
ดีใจนำเด้อยายเด้อ
จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อที่หัวหน้าจะเอ๋มาซอยใหญ่เอเธอได้ขายพระ
ครับ
หลายๆมีรายได้เพิ่มขึ้น
เนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อยายก็ไม่มีไปเหลือเฮอเด้มีแต่คำขอบคุณนี่ล่ะ
ติ
อืม
เอ้าคือมีแนวอยากได้นำอยู่ล่ะยาย
จะได้ผิวเนาะนี่
กันเด้
เอา
หญิง เธอเห็นแป้งพับฉันอยู่บ่
เห็นอยู่สาวอยู่กับฉันนี่ล่ะ
เอา
เพื่อนสาวตัวนี้
Oh-K Shop
ไทย สู่มือคุณ